สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story anime กับข้อมูลความรู้ในจักรวาล Fate ซีรีส์กันนะครับ สำหรับข้อมูลตัวละครที่เรานำมาทำในคลิปนี้คือ Mysterious Ranmaru X ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Mysterious Ranmaru X เป็นตัวละครที่มีต้นแบบมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์คือโมริรันมารุลูกชายของโมริโยชินาริและเป็นน้องชายของโมรินากาโยชิ โมริรันมารุมีชื่อเดิมว่าโมรินากาซาดะ รันมารุเกิดที่แคว้นมิโนะในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวัยเด็กรันมารุเป็นผู้รับใช้ของโอดะโนบุนากะด้วยความที่โนบุนากะไว้วางใจเขาจึงแต่งตั้งให้รันมารุนั้นเป็นผู้จัดกำลังที่น่าเชื่อถือและหลังจากที่ทาเกดะคัตสึโยริเสียชีวิตเขาได้รับรางวัล 50,000 โคคุที่ปราสาทอิวามุระ รันมารุและน้องชายเขาร่วมกันปกป้องโนบุนากะและได้เสียชีวิตจากการก่อกบฏพร้อมกับโนบุนากะ ท่ามกลางกองเพลิงในวัดฮอนโนในตอนที่มีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น โดยในจักรวาล Fate Mysterious รันมารุ X เป็น Servant ในจักรวาลคู่ขนานของโมริรันมารุโดยเรื่องราวของรันมารุ X นั้นจะเริ่มต้นขึ้นในจักรวาล Servant มีสถานที่ถูกเรียกว่า Planet รันมารุที่ซึ่งทุกคนที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้นั้นล้วนแต่เป็นรันมารุที่อยู่ภายใต้การปกครองของรันมารุ X ผู้แข็งแกร่งและทรงพลังที่สุดในเนื้อเรื่องที่แสดงในคาร์บเอ็กเซนของรันมารุที่ชื่อว่าขอดวงดาวจงสถิตจะเป็นการที่รันมารุเล่าถึงประวัติของตนเองซึ่งจะกล่าวว่า ฉันเกิดบน Planet รันมารุและเท่าที่ฉันจำได้ฉันได้เรียนที่โรงเรียนรันมารุเพื่อเตรียมตัวที่จะกลายเป็นรันมารุที่แท้จริงฉันได้ไปโรงเรียนกวดวิชาที่สอนวิชาดาบบินระหว่างดวงดาว3 ครั้งต่ออาทิตย์ และพยายามที่จะไม่ซื้อขนมระหว่างทางกลับบ้าน ที่บ้านฉันพยายามจะกินพริกหยวกที่รสชาติขมช่างเป็นแต่ละวันที่ยากลำบากแต่นั่นก็เป็นเพียงความทรงจำที่ผ่านมานานมากแล้วแต่ในตอนนี้ฉันจะเป็นรันมารุผู้แข็งแกร่งที่สามารถทำให้ความฝันที่รันมารุรุ่นก่อนทำไม่ได้ให้สำเร็จ ความปรารถนาจากดวงดาวที่ไกลแสนไกลด้วยน้ำเสียงที่ชวนให้คิดถึงความปรารถนาที่เชื่อมโยงดวงดาวเมื่อสิ้นสุดการเดินทางอันยาวนาน นายท่านข้าขออยู่เคียงข้างท่านตลอดไป รันมารุ X จะปรากฏตัวมาในรูปร่างลักษณะที่เหมือนผู้หญิงสวมผ้าปิดตาสีดำเพื่อปกปิดดวงตาสีแดงด้านขวาที่มีพลังพิเศษ รันมารุถูกจัดเป็นเผ่าพันธุ์ Servant มีส่วนสูง 155 เซนติเมตรน้ำหนัก 43 กิโลกรัมเพศไม่สามารถระบุได้มีศักยภาพร่างกายโดยรวมอยู่ในระดับกลาง รูปแบบการต่อสู้ของรันมารุ X จะใช้ดาบที่มีชื่อว่ารันมารุเบรด ซึ่งเป็นดาบในตำนานที่ได้สูญเสียชื่อที่แท้จริงไปนานแล้วมันสามารถเฉือนผ่านมิติและสามารถยิงมีดขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าใส่ศัตรูเสมือนขีปนาวุธได้ นอกจากนี้รันมารุยังใช้ดาบเป็นยานพาหนะเพื่อบินข้ามดวงดาวได้อีกด้วย ความสามารถเฉพาะคลาส ผู้ล้างแค้นระดับ C คลาส skill ของอเวนเจอร์ที่แสดงถึงสถานะผู้ล้างแค้น ผู้รวบรวมความเกลียดชังความแค้นของผู้คนมาสู่ตนเอง ความสามารถนี้จะทำให้เมื่อได้รับความเสียหายมานาจะฟื้นตัวเร็วขึ้น แก้ไขการลืมเลือนระดับ 4 ผู้คนมักลืมสิ่งต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไป แต่ผู้ล้างแค้นไม่เคยลืม เป็นความสามารถที่เพิ่มศักยภาพร่างกายหากโจมตีใส่ศัตรูที่ไม่มีอยู่ในความทรงจำแรนมาเนียมระดับ EX ความสามารถไม่ระบุไว้ การดำรงอยู่นอกขอบเขตระดับ D ความสามารถของเซอร์แวนที่มีความเกี่ยวข้องกับอวกาศ เช่นได้รับพลังจากเทพในห้วงอวกาศภายนอก หรือไม่ก็เป็นเซอร์แวนที่กำเนิดจากความว่างเปล่าในอวกาศ ต้านทานเวทมนต์ระดับ C ยกเลิกเวทมนต์ที่มีคำร่ายสองบทลงไป ความรักของจอมมารระดับ EX ความสามารถไม่ระบุไว้ ความสามารถเฉพาะตัว มือของรันมารุระดับ B เป็นความสามารถที่ทำให้รันมารุ X เชี่ยวชาญการเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์แบบละเอียดอ่อนสง่างามและน่ารัก ดวงตาของข้าระดับ A รันมารุ X มีใบหน้าและดวงตาที่น่ารัก รันมารุสตราวระดับ A จงดูนั่นคือแสงของรันมารุที่พิชิตดวงดาว แต่มันคืออะไรกัน Noble Phantasm รันมารุ X ระดับ C ประเภทเทียบเท่ากับ Noble Phantasm ประเภทต่อต้านกองทัพ ความสามารถที่รันมารุจะรวบรวมพลังไว้ที่ดาบ โดยดาบจะกลายเป็นลำแสงที่ไม่มีซี่สิ้นสุดเพื่อฟาดฟันศัตรู แต่ในแอนิเมชันโฮกุจะเป็นการโจมตีที่รันมารุจะขี่ดาบพร้อมกับสร้างใบมีดขนาดเล็กจำนวนมากพุ่งเข้าใส่ศัตรูพร้อมกับการฟาดฟัน ครับก็จบกันไปนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ